ได้เอ็มร้อยครับ อีหยังอันเนี้ย ไอเดียลี่แม่นบ่
เออ ไอเดเล
ขอธงแล้วใส่ที่มีธงอยู่บ่
เสียดายผมมีมักกุ้งไก่เนาะ
บ่ของอาริตาไหลมาแต่พุ่นเลย
ผู้ใดสิกินกันแล้วมีแต่เจ้าเด้อ
ไผไหนจะกินกระแลมบ่
ไผสิกิน
มันจะฝอยเนาะ
เออ
เออว่าเออสกุลนี่
มึงหมดเท่าใดก็ดีปีนี้
เอาสองจอกครับ
โอ้ยสับซื้อเป็ด
ว้าจะได้แค่ไปปิ้งว่างานนี่
อ่ะลองเบิกสามสามลูก สิบพัน
เอาคืนไปเลยนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอันนึง
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับพี่น้อง วันนี้ครับเมื่อนี้ พา พี่น้องมาเลาะ งานทรงเฮือปากเซ่ครับ เข้าเจ้าสี่อันนี้ก้อน ก้อนไอเนี่ยนะครับ ก้อนเมื่อแกงเฮือออกพรรษาครับ มีงานปลาปุงเป้าครับ บรรยากาศสุดยอดเลย
ไปว่าตะละเฮ็ดแต่ละสีมือแบบเอ่อที่จอดเด้อเจ้า นะ เอารอบเลิกพี่น้องเข้า เอาเป็ดรอบเลิกโอ้ยวิธีเป็นเป็นพี่น้องเข้า เอาตั้งใจหาเงินบาทในรอบเลิกเอาอย่าพออยากรอบทอนอ่าจังน้อยจังนอน นะฮึบโอ้ยเสียวตัวใหญ่เลยมาดิ
เว้นแล้วบ่
อ่า
สาวบุนะ
มากับอากอยอาริต้าแล้วก็บาวดีมนะครับได้ละตัวหนึ่งนะเออห้าสิบพันก็
ได้แล้วพี่ต่อ ไอ้ตัวหนึ่ง
เอาจะได้จับให้เพิ่นต่อ
สร้างหัวมัน
พี่ต่อลงทุนให้หาสิบพัน
เออได้ไปอีกแล้ว เออตัวที่สิบสี่มาดิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สิบสี่ตัวแล้วมาดิ
จ่ายเงินครับ
เอ้ย
จ่าย
น่า เพิ่นว่าแต่หัวอาหารเพิ่นแนมเบิ่งเลยอยู่
จ่าย
เอาจะได้จับให้ดอกเข้า
พระเจ้าคองเป็ดเอาเป็ดครับบาวดีมได้ตัวหนึ่งครับ
น่า
สี่สิบพัน
รอบรถจังซี่เลยพี่น้องไอ้บ่ว่านี่คืออะไรเออพี่น้องมายุดเอายุดเอาเพิ่นอยากนอนเออรับตาก็มีฮึบไว้เกือบไปอีกแล้วเอายุดไว้เขาไว้พี่น้องเฮาลบบ่ทันเราก็ดิเออเพิ่นเมื่อลบเพิ่นก็หมุนเขาบ่วงเองซะแล้วเนาะ <laughs> พินนาใส่อีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวได้บางคนเสืออยู่ยังสิได้บางคนที่ไหน <laughs> โอ้วันเรื่องนะวันเรื่อง
มีแต่โกโก้
ยังแต่โคน
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนไหนบ่นี่
เอารอบเรื่องพี่น้อง
แก้วจักพัน
อันหนึ่งสิ เป็ดเปลี่ยนกระแลมเล่า
เอาเบ้าดิ
เอออะไรจะพ่นเลย
เอาอันหนึ่ง ผู้ใดสิกินกันแล้วมีแต่เจ้าเด้อ
ไผไหนจะกินกระแลมบ่
ไผสิกิน
มันจะฝอยเนาะ
เออ
เออว่าเออสกุลนี่
มึงหมดเท่าใดก็ดีปีนี้
เอาสองจอกครับ
โอ้ยสับซื้อเป็ด
มีหอดทานครับพี่น้อง บอกบ้าดีมาของอาหาร พากันยิงปืนอัดลมอยู่ครับ
อีกนิดนึง
เมื่อไรโอ้ลิตาแม่นเนาะ
เออแล้วนี่ถือแล้วนี่
ได้จักได้จักอัน
เอาให้เราเลย ได้เอ็มร้อยครับ ยังอันเนี้ยไอเดียลี่แม่นปะ
เออ ไอเดียเลย
ขอธงแล้วใส่ที่มีธงอยู่บ่
เสียดายผมมีมักกุ้งไก่เนาะ
บ่ของอลิตาไหลมาแต่ปุ่นเลย เอิ้น
ถุง ปีที่แล้ว
อ๋อจะปีดนะไอ้ จะปีดได้เด้อ
ตายแล้ว
เออนาลีว่าดิมีแต่ทีมแห่งชาตินะ
อยากให้ลองสักสองบาท
เฮ้ยสูเอาไหม
ลองด้วยจะสองบาท
ลองหลายๆบาทได้บ่
ไปไล่กัน
นี่นี่ไอ้ซุกตัวนี้นะ
สิบพันบ่นี่
ตัวนี้นะฮะเขาได้ตัวนี้
เอ้ยต้นนั้นน่ารักอลิตา
สามสิบบ่ทำมามือละสามสิบ เออ
สามสิบสามสิบโตซ้ำกันนะ เอ้ยตัวนั้นก็น่า
เอาจับ
พนันกันตัวนี้เป็นยังมันจังแบบสูงเนี่ยตัวนั้นมันแพงโพด
รักนะ
เออเนาะ
ไอ้ทงอีเด้มีอยู่ปะ
พนันกันปะอันนี้ตาเฮา
มี คิว อาร์ โอนเหรอ
มี
เออจับให้มันนะ
เอา
เออมามา
ไก่
อยู่พนันกันอลิตา
นี่
ตัวนี้จักพันครับ
เล่นกับผมไหมนี่ ถ้าผมซับแตกคุณเสีย
สามสิบ อลิต้าตัวนี้สามสิบเหมือนกัน
สามสิบคือกันแต่วันนี้
ตัวนั้นนะ
อันนี้เนี่ย
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้จักพันครับ อ๋อ เออตัวนี้เอานี่
โอ้มันมีเลยเด้ฮันเด้
อลิต้าอยากได้ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามดอกว่ะ เอาเลยเอาเลย บ้าวดีมเสียหาน
เอาเลยบ้างไหม
ลบออกลบ ใกล้ใช่ปะ
นี่นะนี่นี่มันนอนอยู่นี่นี่
เอาสไลด์เอาหาน
เอาไปอยู่มันเฮ็ดยัง โอ้
หานมันโดข้อไปเรื่อย
ไล่มาเลย ไล่ ใกล้
มีเรื่องแล้ว
เออมันไหลมากระเพิ่มเพิ่ม
จะอะไรไม่สิ
มันเจ็บมันเห็นมันมันลบ
ว่าก็ได้อ่านี่แล้วเขาเศร้าแล้วมืออื่น เอาเรื่องมาดี
มันก็มาไก่ใช่
หานมันโดข้อลงเลยนั่น
เท่าไหร่จะเสือ โอ้จะได้อ่านเมื่อแผล
ฮะ
มักกี้แบะมึงเอ้ย
เบิร์ขอลองนะ
ได้เลย
เขาบอกเขาจะไล่ไงเจ้า
มึงวันนี้พิจารณาแล้
ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วครับ คนเยอะมาก แต่ว่าตอนสามทุ่มคนเยอะกว่านี้อีกครับ
เขาไปไล่มาแล้ว
มีคือกันกับงานวัดอยู่ไทยอะครับ คือกันอยู่กับงานกาชาดนะครับ เด็กน้อยวัยรุ่นมาเล่นปาลูกโป่งครับ อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นปาปุงเป้าครับ
อะไร
บ่แม่นสองแสนบ่
มันต้องลองก่อนนะเนาะมันต้องว่ามือตอนนั้นเฮาบ่ได้ลอง
เขาให้ลอง
อะไร
เขาให้ลองอยู่ติ
สามลูกแสนเลย สามลูกแสนเสียงหรอ
สามลูกแสน
เอาที่สามมาก่อน
เอ๊ะฝนตกเสยเลย
ห้าพันบ่นี่นะ ลองก่อนจักสิบพัน
ว้าจะได้แค่ไปปีงว่างานนี่
อ่ะลองเบิกสามสามลูก สิบพัน
ได้แหละเอาคืนได้แหละ
ไอ้เพิ่งนี่ใส่ ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
ได้แล้วอันนึง
โอ้
เอาไป เอาบ่เสียถามมาพี่น้อง
ไม่แพ้วะเนี่ย ปินได้เบอร์มันต้อง
ถามหา
มันต้องเมื่อวานเราไม่จะมาไปกินข้าวเช้า
กินแขแล้วเออนะ เจ้าอีกเอา ผมมีตู้เย็นบ่นี่ ไก่ดีเนาะ
สามต้นสามลูกแสน
โอ้
แล้ว
เบิ่งเนี่ยว่าลองก่อนสิบพัน กุ้งมันไม่สวย ห้าพันไปแล้ว
เอาตัวนี้นะนี่
ฮะ
นี่นะ
เออว่ามือก็ดีเห็นป่ะ
เอ๊ะฝนตก
โอ้
จ่ายแล้วสิบพันได้ไหม
นะตัวนี้นะเนี่ย
แล้วเอาได้ยังอ่ะห้าพัน
ห้าพันกัน
เอาใส่งอนได้ปะ นี่ใส่งอนนี่ สุกเอาใส่งอน
นั่นกันแล้ว เอาอย่าง
ได้แล้ว
เอาคนคน มาเนี่ยมึง
มันกู้เย็นเอาตู้เย็นใช่ไหม
บ่มีนะ
นี่เย็นคือ
เจ๊วันนี้ตู้เย็น
ตกมันตกมันตก
เจ๊เจ๊
เจ
โอ้หานตัวนี้นะกูเรือใจนี่เลย
เนาะ
ตอนนี้กับสิบบาทเที่ยวเนาะคุยเนาะ
เออ
ตามหมูตามจำจำซุป
เออ ถ้ามาไม่กดไลค์ไม่ค่อย
ฝนตก
เอาเอาเอามาอีกบาทหนึ่ง
เอายังสามลูกเนาะ
โตหมักบ้านนะ
มันบ่ลงดอกดิมไอ้ว่า ไปคล้องเป็ดซะ
ยังหกยังสาม
ไปคล้องเป็ดซะ
มันได้ขวดหนึ่งที่ห้ามึง
ไปกระเบ้าให้เล่าไปดิ
ว้า มาคนดูถูกนะ
ขวดหนึ่งสามสิบสี่
มีมีแห้งเงืดบ่
บอกไอ้ข่อยหลายๆข่อยอยากหายซะ
เออมีแห้งเงืดสูเออ
มันขาดสองเทื่อบ่แตกเลย
หกลูกเลยเออหกลูก
สามดอกหาพัน
ได้เบียร์ขวดนึง
ได้เบียร์ขวดหนึ่ง
ต่อ
มานี่นี่
ต่อ
ดอกหนึ่งเฮ้ย
เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ มาได้ใส่เอกนี่
สุกเหรอ
จักที่เดียวได้มาคือได้
ก็เลี้ยงก็ได้ได้เนาะ
อุ้ย
เอานะ ดอกหนึ่ง
โอ้ย
เอามันถึงเอามันถึงไปคือกัน
เบา
ก็จอบ
ได้ได้
อาริตาได้แขกตัวบักง่ายหนึ่ง แสนหนึ่งนะ แสนหนึ่ง
หนึ่งก็ประมาณ
เกือบสองร้อยอ่ะ
ร้อยแปดสิบบาทแล้วเนี่ย
ใช่เก้าบาทบ่
ก็แล้วแต่ราคากันไปสิไปเสียสามบาทมันก็แล้วแต่ราคาให้กัน อันนี้ก็สามดอกเศร้า
ทำยังไงเนี่ย โอ้ยไปเขาเขา
ฝนตกมากคนหายเบิดเลยครับ แบบเกลี้ยงเป็นเกลี้ยงครับฝนตก